เขาเจ้าเข้ามาขายก็ได้เท่านี้ผู้นี้ก็บ่ได้หลาย ได้ผู้ละเล็กละน้อยก็ถือว่าดีดอกพอได้ค่าน้ำมันเนาะ
มันไม่มีขายบนแผงค่ะ
บนแผงมันอืดเลข15 14ยังบ่ได้
แม่นอยู่14
14ก็หาซื้อยากคือกัน
14ก็ดังเนาะครับเนาะคันออก14แฮงสินั่นนั่นเนาะ
โอ้ยออก 14ถึงหมด
ครับ
จังไม่อยากให้ FC ถูกหลายจังแม่นเพิ่นอันนั้นหลายหั้นน่ะเพิ่นโทรมาก็พิมพ์ให้เพิ่นทาง LINE เทิงอันนี้ของปู่ภูมิเด้อเพิ่นบอก941กับ94ก็บอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะ
ดูมีแต่อันแต่สุยละแต้มเนาะค่ะอืม
เออ ของปู่ผัด 65บ่ว่า95ผู้ลางคนฉลาดเดะบัดนี้อวยหัว
เออ ห้วยหัว
ก็6กับ9ตัวเดียวกัน
มันก็ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
เอาตัวเดียวกัน
คันนั้น
เพิ่นก็ว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันล่ะ
อืม
ตัวเดียวกัน
แม่ว่าซั้น
อืม
ก็หนูก็ได้อยู่ว่าซั้นเพิ่นโทรมาแต่กรุงเทพ
จริง
โอ้ค่ะ
เพิ่นโทรมาแต่กรุงเทพมื้อวานนี้เพิ่นได้หลายเติบอยู่
ตัวเดียวกัน
เพิ่นว่าได้ฮอดบนล่างเพิ่นว่าอั่น
อืม
สาธุ
ผู้ฟังดีๆเด้
41ก็เป็น 51เพิ่นซื้อเป็นเนาะผู้เพิ่นซื้อเป็นคือว่าล่ะ เพิ่นก็กันไว้เพิ่นก็ว่าได้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับว่าได้หลายแต่ว่าก็ได้หั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ทันบอกมาหมดเดะเพิ่นคนถูกหลายเดะไทขอนแก่นก็ถูกหลาย
แม่น
ครับผม
ไอ้หงวนโทรมาบอกมื้อวานเขาเจ้าโทรมาอั่นหวนเอ้ยคนมาโทรมาเข้ามาหลายอยู่ว่าซั้นเพิ่นล่ะฉลาดกว่าไทเราว่าซั้น
อืม
ปู่บอก65เพิ่นเอาไปซื้อ95ว่าซั้นโอ๊ยซั้นได้หมด
<laughs> อืม
โอ๊ยโทรมาเพิ่นว่าได้เพิ่นว่าอ้าวเจ้าถูกตัวใดว่าซั้นไอ้หงวนว่าข้อยคือบ่ถูก <laughs> อั่นถูกอั่น95นั่นเด้ว่าซั้นอวยหัว65
อืม
95ว่าซั้น
อ
อืม
ื ม
โอ้อันดอกโชคไผโชคมันเนาะ
มัน
คือว่าล่ะอันนี้ก็เอาแต่ตรงตรง ก็มีแต่ว่าซื้อพ.ศ. เกิดเจ้าของไว้นำ 15 ก็ได้แด่ก็บ่ได้หลายก็ถือว่าดีอยู่ดอก
ครับผม ครับผมก็ยังได้อยู่
<laughs> พอได้พอหอมปากหอมคอ
ก็ยังได้อยู่
อืม
อืม
เอาใหม่เอาใหม่เนาะอืม
งวดหน้าเพิ่นก็สิให้ใหม่คือเก่าล่ะปู่
งวดหน้า
ท่านให้คือเก่าครับ
อืม
ก็ถือว่าตรงอยู่เด้เนาะครับเนาะเออคือว่า
ตรงเนาะ
อืม
65
914นี่ก็แม่นเป็นห้า
คันแม่นปู่ให้ 951 นี่โอ๊ยจักแม่นสิได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
อืม
ทั้งบน
ครับ
เพราะปู่ให้ 941แหม
ทั้งล่าง
ครับผม
แม่นค่ะ
ผิดแต่4เป็น5 เนาะ
อ
ตอนือันตอนปู่ภูมิ
ม อืม เอา
แต่ผู้ซื้อกันก็ถือได้ 94 95อยู่นี่วน
941 แต่ว่าเพิ่นซื้อ เออเพิ่นก็ซื้อเป็นคือว่าล่ะ94 95เพิ่นซื้อ
เลิกดีแล้วละ
อืม
ต้นปี64
ต้นปีเนาะ
อา
เออก็สิได้แล้วล่ะ
เริ่มปีแรกเลยเริ่มงวดแรกของปี
ปีแรกงวดแรก
ว้ายมีคนโชคดีสิมาเด้อมีคนโชคดีสิมาเด้อ
อา
มีคนโชค
มื้อนี้
อืม
ดีจะมาแม่ครูบอกไผเนาะรอติดตาม
อื ม
อืมรอติดตามรอติดตามมันมีคนโชคดีสิมาเดี๋ยวก็สิได้เบิ่งดอกว่าผู้ใด
อืม อืม อื มครับผม
ผู้ ถูกเยอะอยู่ครับโทร
ถูกประมาณ 3-4แสน
เข้ามาเยอะอยู่
อืม
เพิ่นสิมาด้วยตัวเพิ่นเองเดะต่างจังหวัดมื้อนี้
3-4แสน
300,000
อืม
ถูก300,000
อืม
ครับผมโอ
เดี๋ยวเพิ่นถือ
้ยแต่เป็นดวงเพิ่นดีคักเนาะ
350,000
ได้กับพ่อปู่
อืม อืม
ได้กับปู่ก็เลาก็โทรมาว่าอ้าวแม่หอม
โชคมา
การก็ยังเว้ากันอยู่อันนี้ อั่นหนูก็ยังบอกแม่อยู่เดะว่า15ว่าซั้นตอนนั้นบ่รู้จักเดะว่าแม่เกิดพ.ศ. 15ว่าซั้นว่าจัดงานวันที่6เลาก็โทรมาเว้าให้ฟังก่อน
อืมค่ะ
เลามารื้อฟื้นความจำให้มื้อวานเนี่ย
อืม
อั่นตกใจว่าเลาบ่ถูกโอ๊ยจักแม่นสิบ่ถูกจั่งใดว่าซั้นได้ฮอด15 ได้ฮอด95ว่าซั้นออก95เลาแฮ่งได้หลาย
อา อื
95 100กว่า
ม
แม่สมพรแหม
ใบ
โอ้
ลอตเตอรี่ 100
อืม
หั้นออกเก้า
กว่าใบ
อั่นเลาซื้อลอตเตอรี่95เลาว่า114ใบรึร้อยเท่าใดนี่ล่ะแต่ว่ามันออกอั่น
อื ม
บุญเนาะ
บนหั้นออกล่างเลาแฮ่งได้หลาย
ครับผม
15 เลาก็ได้แต่ว่าเลาหั้นบ่ได้หลายเท่านั้น
อืม
บัดนี้มาส่งเบิ่งก็บัดนี้ปู่ว่าจั่งใดว่าสมพรว่าจั่งใดว่าซั้นปู่ว่าอั่นพอให้แล้วเดะว่าซั้น อั่นโทรไปบอกเลาเลาให้ตัวใดเลยมานั่งคิดทบทวนเอ้าปู่ให้ตัวใด
อืม
เลาให้แต่ทีแรกแรกเลาว่าเลาก็ไปซื้อไว้ซื้อไว้
แม่นอยู่แม่สมพรเรามักซื้อไว้
เลามักซื้อไว้ซื้อเลขซื้อตัวเดียวอีกต่างหาก
อืม
คือว่า95ก็95 15ก็15บ่กลับหั้นแหม
อืม
เลาก็อยากเน้นแต่ล่างคือจั่งเลาเน้น70ล่ะ
เนาะ 70เราก็มั่นใจของเราเนาะ
แม่นอยู่ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ต้องเน้นล่างเนาะ
เพิ่นเน้นล่างหลายเลขสองตัวมันซื้อถูกง่ายเนาะ
ครับ
เลาก็ว่าโอ๊ยก็จำบ่ได้เนาะเป็นหยังบุเวลานั้นปู่สิบอกเลาแต่ก่อนหมู่บอกหั้นห่าเที่ยก็ไปฝันเดะเลาไปฝันเลาก็โทรมาเว้าให้ฟัง
อืมค่ะ
เลาก็เว้าให้ฟังอีหลีล่ะเลข15เลาจนอั่นเลาว่าไปเบิ่งหลักฐานเด้อบ่เชื่อว่าซั้นเลาว่าหลักฐานในโทรศัพท์แม่นอีหลีเลยมาเปิดเบิ่งป๊าดสุขสันต์วันเกิด15ว่าซั้นเลาว่าความจำยัง
<laughs>
มีอยู่เห็นบ่ เลาว่าอั่นบ่เชื่อเจ้าไปเปิดเบิ่งโลดเด้อว่าซั้นว่าอั่นแม่นความเลาอีหลีไปกดป๊าดโธ่ดอกเลา
อืม อืม
พศ 15
เม
อืม
ก็เขาบัดทีแรกก็บ่รู้ดอกว่าซั้นว่า
25 15
อืม
อั่นพ่อเกิดพ.ศ. ใดเลาว่าบัดนี้คือมาตรงกับความฝันแท้ว่าซั้นฝันยามมื้อคืนเลาว่าบ่เชื่อไปอันนั้นเบิ่งว่าซั้นว่าข้อยเขียนบ่ว่าซั้นเขียนแต่วันที่6ว่าซั้นเลาว่า
แม่นวันเกิดแม่ครูวันที่6
อืม อืม
6 มกรา พ.ศ. 2515นะ
อืม
บัดนี้เลาว่า
แม่สมพรก็เลยไปเมียนเนาะ
เลาเลยว่าสุขสันต์วันเกิดนี่เด้สุขสันต์วันเกิดนะแม่หอม15
<laughs>
เห็นบ่นั่นน่ะ
อืม
แต่วันที่เท่าใดเบิ่งบอกเพิ่นเบิ่งบ่เห็น
อื
โอ้
ม
แม่สมพร
เลาก็ได้คักหั้นตั่วบ่
อื
รับเต็มๆ
ได้คัก
ม
สุขสันต์วันเกิดนะ
อืม
แม่หอมหวนวงเล็บ15รวยรวยตลอดปีรวยรวยรวย
<laughs> อ
พู้นแหล้วเลา
คำอวยพร
ืม
อันนั้นน่ะ
จากแม่สมพร
เออ เออ
วันที่6มกราคม
พู้นน่ะเห็นบ่
อืม
อ้าวมีหลักฐาน
อืม
มีหลักฐานพร้อมเด้เบิ่ง
อืม
รับไป300,000
รับไป
<laughs>
300,000บ่ค่ะ
300,000
เออ
แม่สมพร
350,000
จิบจิบ
โอ
มื้อ
จิ
้
นี้จักหน่อยเลาก็มามื้อนี้
บจิบ ครับผม
นั่นล่ะผู้
ผู้
สายบุญ
ผู้เพิ่นนั่น
ของแท้เลยเลา
เออ เพิ่นโชคหมานตลอดเนาะ
ปู่จะให้ดอกปู่จะให้หรอก
ปู่ให้คืน ปู่ให้คืนเพราะว่าที่ว่าเพื่อนมาแจก300,000นั่นนะปู่ก็เลยให้คืนครับผม
เลาก็
ที่มาแจก
อืม
มีโชคอยู่
องครักษ์ผู้ละแสนผู้ละแสนนั้นรวมทั้งหมด300,000ก็เลยท่านก็เลยให้คืนแล้ว
บัดนี้สิได้รางวัลให
<laughs> ท่าน
ใช่ใช่
ญ่เดะ
ให้คืน
ใช่ใช่
ล่ะบัด
ครับ
ปู่ก็ท้วงอยู่ว่าสิมีโชคอยู่
รอบนี้ก็จะเป็นรางวัลใหญ่นะครับผม
อืมปู่ก็ทักเพิ่นอีกบ่ค่ะอืม
สิมีโชคอยู่ดอก จั่งว่าเลาก็มามื้อนั้นเลาก็เฮ็ด อั่น อิหยังก็ แต่งพาข้าวพาปลาให้ปู่กิน ปู่ทรงอยู่นี่ปู่ก็ว่าอีนางสมพรแต่งกับข้าวให้พ่อกินดีดีว่าซั้น ให้ว่า อั่น แต่งแล้วก็จ่มว่าซั้นแล้วก็เว้าว่าซั้นโอ๊ยปู่เอ้ยช่วยลูกเด้อให้โชคให้หมานเด้อเลาก็ว่าแ
อืม
เพิ่นเว้าของเพิ่นผู้เดียว
ต่ว่า อั่นเลาเว้าผู้เดียวแต่ปู่มาทรงอยู่นี่เว้าบัดนี้ก็เลยโทรคุยกับแม่สมพรเลาว่าอันเดียวกันว่าซั้นเลาก็รู้จักตั่วเลาก็รับรู้ได้เนาะ
อ๋อ
ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานหาท่าน
สื่อได้ว่าซั้น เลาโอ้แม่นอีหลีเดะแม่หอมว่าซั้นแม่นอีหลีเลาเว้าจั่งซั้นอีหลีเลาว่าก็บ่รู้จักเลาว่าเลาสิเว้าหยัง
ไม่ว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านไหน
แต่ว่าอีนางสมพรหาข้าวหาปลาให้พ่อกินดีดีว่าซั้นเลาว่าแหมปู่ว่า เลาก็ได้กินอยู่บ้านเลาหั้นล่ะอยู่โคราชนั่นล่ะ
อื
ท่านไหนก็
อ๋ออันนี้คือ
ม
ตั้งจิต
เพิ่นแต่ง
เออ
อธิษฐาน
อยู่พุ่นเพิ่น
เพิ่นแต่งอยู่พู้น
โอ
อ๋อ้เข้าใจแล้วค่ะ
บัดนี้ เพิ่นแต่งอยู่พู้นอยู่บ้านเพิ่นแต่ว่ามื้อนั้นนั่งทรงอยู่มื้อวานนี่แหม ปู่เว้ากับเว้าเรื่องสมพรว่าจั่งใดแหน่ว่าซั้นก็เลยเว้าเลาฟังว่าปู่ว่าอีนางสมพรหากับพาข้าวพาปลาให้พ่อกินดีดีเขาสิมีโชคอยู่ดอก เขาสิมีโชคอยู่ดอกพ่อให้แล้วเลาเลยว่าพ่อให้แล้วเดะล่ะว่าซั้น
อืม
ยายสมพรเลาเป็นคนคิดอันนั้นเนาะไตร่ตรองเลาเลยว่าพ่อให้แล้วก็มีแต่15กับ95เพราะว่า95เดี๋ยวเลาสิมาเว้าให้ฟังดอกรายละเอียด
ครับผมอืม
เลาสิเว้าให้ฟังดอกเพราะว่าอันนี้เลาโทรเว้าเข้าโค้งให้ฟังเมื่อคืนนี้
เข้า เพราะว่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานอยู่แล้วค่ะแม่ครู
อืม
อ๋อค่ะ
เพิ่นโชคหมานล่ะเพิ่นได้300,000กว่ารึเพิ่นสิได้ส่วนต่างกว่านั้นก็บ่รู้คือกัน
อืม
<laughs> ต้องฟังจากปากเพิ่นเนาะ
<laughs> เออต้องท่าฟัง
อืม
ต้องท่าฟังอันนี้
เออ
เพิ่นดีใจแล้วเพิ่นโทรมามื้อวาน
เพิ่นโทรมาหาอ๋อค่ะ
เพิ่นก็เลยสิลงมากราบปู่นั่นล่ะ
จะลงมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ากำลังลงมา
ค่ะ
เพิ่นเลาก็แฮ่งอยากมาเลาเว้าแต่เลขบ่ทันออกพู้น ว่าสิขี่รถไปนำทางนี่ว่าซั้นถูกบ่ถูกก็ตามศรัทธาปู่ด้วยใจเลาว่า
อืม
อืมครับ
แม่นถูกบ่ถูกก็สิไปหาปู่ว่าซั้นคิดฮอดปู่แหมเลาว่า
อืม
อั่นก็เลยว่าอย่าฟ้าวลงมาเถาะแม่ดอกให้ออกซะก่อนมันสิขาลอย <laughs> เว้าหยอกกันนะ
อืม
<laughs> บัดนี้เลาว่าถูกบ่ถูกก็ตามสิไปว่าซั้นเออให้ถูกซะก่อนก็เลยว่าจั่งซี้นะถูกแล้วจั่งลงมากราบปู่ก็ได้ดอก เลาเฮ็ดอีหลีอีหลอเนาะอีเว้าพื้นยาย อั่น สมพรเลาเฮ็ดนำปู่เลาแต่งนำเลาศรัทธาแม่นบ่ถูกก็ตาม มื้อนั้นเลาก็มาปีใหม่เลาก็มาเลาก็มาจัด เอา อั่น ไก่เอาหยังตำบักหุ่งอิหยังขึ้นให้ปู่กินนั่นนะแต่งดีหลายจั่งว่า คันย้านปู่ อั่น กินไก่บ่ร้อนให้อบก่อนเดะเลา <laughs>
อืม
แต่งนำดีอยู่ดอก
ก็รอเนาะครับเนาะงวดหน้าเนาะรอแนวทางก็รอเพิ่นสิ
ค่ะ จากแม่ครู
จ้า
ให้โชคให้ลาภเรามื้อใดก็รอติดตามไปเรื่อยๆอย่าพลาดเด็ดขาดครับให้มาแล้วครับงวดแรกของปี อ่า
ทั้งบนทั้งล่าง
เข้าเต็มๆครับอ่า
ผู้สูบยาก็ถูกนะครับ
ครับผม อื
ผู้สูบยา
เออผู้สูบ
ม
ก็ถูก
ยาปู่ก็สิเข้ามาอยู่มื้อนี้อาจสิมารำให้ปู่ก็บ่จักเขาเจ้าถูกหมด
อ๋อค่ะ
โอ้ครับผม
บริวาร
ลูกศิษย์
อ่า
บริเวณเพิ่น
ย
ทั้งใกล้ทั้
ว่าคันสิให้ลูกสูบ
า
งไกล
ยาต่อไปปู่ให้ลูกอั่นโชคหมานเด้อลูกบ่มีเงินมีคำเขาก็อธิษฐานของเขาเนาะ
อืม ครับ
ทั้งใกล้
อ๋อ
ผม
ทั้งไกลถูกลูกศิษย์
ถูก
ถูกหลายค่ะ
ถูกหลายอยู่
ครับผม
นี่ล่ะโชคไผโชคมันคือว่าล่ะห่าเที่ยก็สิบ่ได้โชคพร้อมกันหมดซุคนแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปอย่าฟ้าวจ่มผู้บ่ทันถูกก็ได้
อืม ครับผม อืม
<laughs> สิได้อยู่ดอก ค่อยเป็นค่อยไปตามดวงวาสนาเรานั่นล่ะ ห่าเที่ยมันก็บ่ได้หลายโตเรากันล่ะมันได้
อืม
แต่โตแน่นอนอีหลีคันบุญบ่หลายบ่ได้อีหลีเดะโตเราอั่นซื้อทุ่มหลายหลายแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่นเนาะ
คันบุญศีลทานเราบ่หลายคือว่าล่ะก็สิได้แต่โตกันกันก็ไคอยู่ได้ทุนคืน <laughs> ผู้ลางคนได้ทุนคืน
อื ม
น้องเบสก็ได้อยู่ได้30,000งวดนี้
โอ้
เพิ่นมาเมื่อคืนนี้เดะ
โอ
เจ้าของรถ77อะไรนะ
้
ถูกเยอะอยู่
78
รอบนี้ลูกศิษย์ลูกหาถูกเยอะ
อืม
78 87 รถจอดอยู่ซื่อเขามาตำ
เลขหน้า
เขามาตำท้ายรถเพิ่นหั้นนะ
อืม
มันออกตัวหน้าคือตัวหลังคืออะไร
เออตัวท้ายแม่นบ่เหรออือสามตัวน่ะ
ตัวท้ายนะที่มีอยู่
อืม
แกก็ได้อยู่แกก็มาเมื่อคืนนี่ล่ะ
778 อืม 30,000เตะค่ะ
อืม
อืมได้ 30,000
โอ้
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาแม่ครู
ก็เออก็ มีโชคแหน่ทุกคนอยู่ดอกแต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าหลายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็พอเยียวยาใจเจ้าของจักหน่อย
อืม
<laughs> บ่ได้เต็มที่
งวดหน้าละงวดหน้าละ
รอติดตามเนาะค่ะห้าม
งวดหน้าจั่ง
เต็มๆ
พลาด
ติดตามใหม่อืม
อา อย่าขึ้นอย่าลงเอาตรงๆโลดปู่เพิ่นให้ตรงๆแล้วว่าหั่นอืม
เออ
เนาะมีแต่ไปซื้อดักไว้อยู่พอปานนั้น <laughs> อาปู่บ่ได้ตรงแล้วไปดักไว้อยู่หั่นเออเอาตรงๆงวดหน้าอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะ
ดักลัดไว้บ่ถูก เออ คักว่า บ่แน่แหล้วแม่นบ่
อืมสามตัวก็บ่รู้แล้วหม้องหั้น
บ่แน่ล่ะหม้องหั้นห่าเพิ่นโพดผายลูกหลานอีกอืม
อืม ครับผม อืม
ให้ได้ตรงตรงจักงวดแหน่ปู่ว่าอยู่
อืมอืม
<laughs> แต่ว่าแม่สมพรนี่ได้ตรงคักอีหลีเดะ
อืม
ไปบอกในฝันเลาเนาะ
อืม
อืมรอฟังเนาะ
ไปบอกในฝันเลาได้15กับ95แหม
อ
อั่นืก็งึดเลาคือกันแต่ว่าเลาเว้าให้ฟังเจ้าของก็ยังมาลืมอยู่นี่ล่ะคนบ่มีโชคเนาะเว้าพื้นห่าลางเที่ยโชคเราบ่มี
ม อืม
โชคเราบ่มีเราก็บ่ได้ ให้ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วก็ลืม
อืม
ผู้ลางคนนี่ล่ะเพิ่น LINE มาแม่เอ้ยบ่แม่นปู่บอกบ่ถูกดอกหนูได้ยินปานหยังเบิ่งของเกียบ
อืม
15ซั้นหนูจดไว้ว่าซั้นพอดีเราไปซื้อเลยไปซื้อตัวใหม่ว่าซั้น
อืม
<laughs> แต่แม่นบ่มีโชคอีหลีเนาะว่าซั้นงวดหน้าหนูก็ติดตามหนูก็เอาคือเก่าหั้นล่ะว่าซั้นว่า
อืม
ได้ยินอยู่หนูก็เขียนไว้หมดล่ะ15กับ 49ว่าซั้น
อืม อืมแม่นครับ
เขียนไว้อยู่เพิ่นก็ขึ้นจอให้เบิ่งปานหยังของมหาเฮงหมู่นั้นว่าซั้น
อืม
ก็
แดงมันเกิ่งหมดแล้ว
ส่ำปู่บอกถูกหั้นล่ะว่าซั้นห่าลางเที่ยเพิ่นก็บ่บอกตรงเป๊ะตอนปล่อยดอกว่าซั้นว่าแต่ว่าพวกหนูก็เขียนไว้อยู่เดะคือจั่งรถเททองงวดนั้นล่ะ
อืม
เลาว่า อั่นปู่ฝันว่าเขามาเททอง170เนาะ
ครับ
บ้านเลขที่แม่ครูก็570จั่งซี้มันก็ตรงพวกหนูก็เขียนไว้ว่าซั้นว่าเขียนไว้ยามซื้อไปซื้อตัวอื่นคือเก่า <laughs> โชคไผโชคมัน <laughs> เอา
อืม
งวดสิมานี่ล่ะจั่งเอาใหม่แก้ตัว
ครับเออ
ตัวใหม่แก้ตัวใหม่
ใหม่
ครับผม
เนาะค่ะ
พิจารณาเบิ่งคักคักยามปู่เว้าห่าเที่ยเพิ่นอยากบอกแต่ต้นต้นเดะเนาะ
อืม อืมแต่
คือจั่งรถเททองจั่งซี้แหละ
อืม
เพิ่นก็ตอนเพิ่นทรงเพิ่นสิเว้าตัวใหม่แต่ว่าตอนนั้นคือปู่เพิ่นเว้าว่ารถเททองเต็มเลขรถ170โอ๊ยตรงกันพอดีกับบ้านเลขที่570จั่งซี้ คืองวดนี้แหล้ววันเกิด พ.
อืม
ศ. 15 15อยู่
อืม
ปูตา
ปู่ก็ว่าแต่ 15เออ
ให้แต่หลังปีใหม่พู้นติ เออ
<laughs> ก็ว่าตั้งแต่เนิ่นเนิ่นพู้นล่ะเราก็สังเกตเอา
ค่ะสังเกตเอาเนาะดูเอา
สังเกตเอาพิจารณาเบิ่ง
อืม
แต่ว่ายามนั้นแต่ว่าเพิ่นปล่อยก็บ่ไกลกันแม่นบ่
ค่ะ14 15อยู่นั่น94 95 เนาะมึงจังหนึงก็ได้โอ
941
อืมเกือบ
้
941แล้วก็94อันตอนไปตั้งนั่นให้เพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ตั้ง
ที่หนองวัวซอเนาะค่ะ
เออแต่ว่าอั่นตอนเพิ่นมาปล่อยนี่อีกก็65ผู้ลางคนผู้ลางคนก็65
ไปลูบ
95ตั่วว่าซั้น
อืม ไปขอแม่ตะเคียน
ไปขอแม่ตะเคียนก็ 65 ค่ะท่านผู้ชมตัวเดียว
<laughs> เออแม่ตะเคียนก็ 65 เนาะ
แม่ตะเคียนภูตะเภาทองเนาะครับเนาะ
ติดตามย้อนหลังได้ค่ะ
อืม
ทุกคลิปของแม่ครูหอมหวน
แม่นเดะเนาะเจี๊ยบเนาะไปลูบอยู่เนาะ
อืม นั่น
ไปเห็น65 แหม
แม่ครูก็เห็นแต่ 65ตัวเดียวอยู่ไง
นั่นแหล้ว
อืม เพิ่น
เออ
อืม
ก็สิว่าเอ้ามีโชคก็ตีขึ้นเอาก็ อวยหัวเอาเลาสิว่าล่ะติเนาะ
ค่ะ
เพิ่นอาจสิบอกตรงบ่ได้จั่ง้ซี้ล่ะอาจสิเป็น
โอ ย
นี่ล่ะให้เราคิดเอา
ค่ะ
หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันไผก็ว่าแต่ใดเดะล่ะหกกับเก้าแม่นบ่
เนาะครับแม่น1กับ7มื้อนั้นเขาเจ้าว่าเซียนว่าเซียนเพิ่นน่ะ
เออ เออ เออเพิ่นก็ว่าตัวเดียวส่ำบอกถูก
อา
ไอ้จวนก็บ่ถูกจั่งใดคนถูกตั้งว่าหลายว่าซั้นว่า
<laughs> เออ เสียจวนกันเลยติ
เออเสี่ยจวน
โอ้
เอ
ค่ะ
เสี่ยจวนจั่งใดก็
อ
รอดูค่ะรอ
เข้ามาเนี่ย
เออครับผม
รอเพิ่นสิมาเว้าอยู่เพิ่นถูกจัก
อย่าพลาดเด็ดขาดครับ
ห้ามพลาด
แสนงวดนี้
เออ
แต่ว่าที่แน่ๆ
เสียจะมา
อืม
ถูก
โอ
ครับผม
ที่แน่ๆถูกอ้ยู่แต่ว่าจักสิถูกเท่าใด
ค่ะ
อืม
ได้กำไรรึสิลุบทุนก็บ่จักงวด <laughs>
<laughs> เออ
ท่าฟังเบิ่ง
มันก็ ครับผม
โอ้ 65 95เลาว่า
อืม ครับ ก็รอติดตามเนาะครับเนาะเพิ่นจะให้เราโชคลาภอีกมื้อใดก็รอติดตามไปเรื่อยๆอย่าพลาดเด็ดขาดอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ครับ จั่งสิบ่ได้พลาดช็อตสำคัญเนาะครับเนาะอย่าพลาดเด็ดขาดครับให้มาแล้วครับ ตรงๆเลยครับเด้อ งวดหน้า3ตัวครับอย่าพลาดครับเอาสำหรับมื้อนี้ เป็นน้ำจิ้มไปก่อน อ่าครับผม
วันที่1กุมภาพู้นล่ะสิได้โชคบัดนี้
ครับผม รออีกครับ
โชคใหม่
มื้อใดเพิ่นก็สิ แม่ครูเพิ่นก็สิบอกเราดอกเนาะครับผม
ติดตามไปนำกัน
สู้ต่อไป
ครับผม
สู้สู้ผู้ใดบ่ทันถูกก็สู้สู้อดเอาอดเอา
<laughs>
ค่ะ
เออเอา
ต้องมีสักวันสักวันคือไอ้จวนว่า
ครับ <laughs>
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ที่แน่ๆก็คิดว่าเลขสิมาแปดละงวดนี้
นั่น
คิดอันตีคิดไว้แล้วเด้อ
อืม พอดีเล่นเลขกันติ
เออ
ครับผม
อืม เนาะหามันออกบ่แน่ล่ะ
บ่แน่เด้นี่
แต่ว่าคิดว่าสิติด
บ่ 18 กับ78 ครับนี่
เออสิติดแปดละเลขงวดนี้
บ่18กับ78ครับนี่
อืมโอ้อยู่
918หรือ 978 ครับคล้ายๆเด้อครับเด้อส่องเบิ่งเอาครับนี่
แม่นบ่โอ้ อืมเพราะว่าเลขมันมาแปดอยู่แล้วเด้งวดนี้คิดว่าเด้บ่แม่นว่าอันนั้น
แอดมินส่องไปส่องมา
<laughs> คิดว่าคิดมักหั้นนะ งวดอืม
918หรือ978ครับ
ตาดีเนาะมหาเฮงก็ได้
อืมมาเฮงตาดีหาดี
<laughs> มหาเฮง สายตาหากินตัวนี้
อืม ครับผมเป็นผลไม้ที่มา
เออ เออผลไม้มา
ไหว้ปู่นะครับเด้อ
ไหว้ปู่หั่นล่ะ
อยู่ข้างฮ้านเพิ่นนี่แหละครับ
เออนั่นล่ะที่เพิ่นให้แปลกๆเด้ปู่ก็ได้
แอดมินอันนั่งทำคลิปอยู่ส่องไปเห็นพอดีครับ
โอ้ตาดีเนาะ
อ่า978หรือ918ครับประมาณนั้นนะครับเด้อ
อืม
อืม
978หรือ918ว่าติ
ประมาณ
อืม
เนาะ
ฮะ เออ
ช่วงนี้
<laughs> ตรงเลย
เลขก็แฮ่งคิดว่าเลขมันเฮ็ดมามี3กับ8อยู่งวด งวดว่ายังมี1กับ6ก็เลยเข้า15นี่ได้อยู่เด้
อืมงามงามงาม
อืม สิได้พากันไปแย่งเบิ่งตัวซั่น <laughs> สิได้ไปแย่งเบิ่งตัวนี้เลข 8ว่าติ
<laughs> ครับผม อืม ว้าย